ท่านครับท่านไม่ไปเหรอระวังอาริเอสมานะครับ
ไปก่อนเลยข้าดูแลตัวเองได้
ครับท่านหัวหน้างั้นผมขอตัวไปก่อนเลยกันนะครับเฮ้ยแย่แล้วไงมันมาแล้วไป
ท่านโลโทฐานของการทรยศที่ท่านผู้บัญชาการ
ไม่มีใครหนีความยุติธรรมนี้ไปได้
ถ้าหากว่าฉันหนีมันไปไม่ได้ นั่นก็แข็งแรงนั่นสิ ไอ้ยา
เฮ้ยแค่นี้มันไม่ขนาดมือผมหรอกท่านผู้บัญชาการ
ไม่ได้แอมคาหรอก
อย่าเพิ่งดีใจไปสิ
ฮะอะไรกันเฮ้ยแกมีลูกไม้อย่างนี้ด้วยเหรอเฮ้ย
สูตรเต็มเปี่ยมเลย
งั้นฉันก็ต้องเลิกประมาทแล้วสินะ
เยี่ย ท่านคิดว่าผมจะแพ้หรือไงท่านผู้บัญชาการ
ให้ตายสินี่ขนาดมันก๊อปปี้นะเนี่ยมาเลยลูกดอก
เพื่อท่านจีแมน
เฮ้ยนี่มันลงกันเลย
อันซ่า
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันไม่แฟร์กันเลยนะพวกแกนับถือคนทรยศได้ไงอ่ะ เลิกเล่นเป็นเด็กได้แล้วท่านผู้บัญชาการเฮ้ยเฮ้ย เลิกเล่นไอ้ลำแสงปัญญาอ่อนนี่ได้แล้วพอกันทีท่านผู้บัญชาการ มันหมดยุคสมัยของท่านแล้ว
เฮ้ยไว้ฉัน
ฉันจะฆ่าแก
เฮ้ยให้ตายสิมันไปไหนของมันแล้ววันนี้
เฮีย
โอ้ยนี่มันจะไม่ได้
โอ้ยให้ตายสิเฮีย
เฮ้ยแกออกมาสู้แบบซึ่งหน้าสิวะ แกคิดว่าฉันโง่หรือไง
เฮ้ยเอาของของแกขึ้นไป
อ้อให้ตายสิ
เลิกฝืนสังขารตัวเองได้แล้วท่านผู้บัญชาการท่านแพ้แล้ว
อย่างน้อยฉันก็มีไอ้นี่อยู่
แค่นี้เหรอ
โอ้ยรอบนี้แกเจอฉันแน่
ท่านนี่น่าสงสารจริงๆเลยนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมแขนของฉัน เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆนะเว้ย
ก่อนที่แกจะมาสงสารฉันสงสารตัวเองก่อนเถอะ
เฮ้ยเจ้าแขนอยู่ดีๆนะเว้ยเฮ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 ้ย
ให้ตายสิไม่คิดว่าฉันจะต้องมาพ่ายแพ้ให้กับคนอย่างแก
ไปตายซะไอ้คนรักความยุติธรรม โอ้ย
โอ้ยอ้า ทำไมมันรุนแรงขนาดนี้
เมื่อไรแกจะเกษียณฮะ โอ้ย มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยนั่นมันกันดั้มเหรอโอ้โอ้ไม่โดนหรอกฮ่าฮ่าว้า
กลับบ้านพวกเรากันเถอะ
โอ้ยประมาทแท้ๆเฮ้ยไอ้จีแมนมันอยู่นี่ทุกคนมันอยู่นี่
งานเข้าอีกแล้วนะไอ้ลำโพงเฮ้ย
รออยู่ตรงนี้เองสินะจีแมน
โอ้ยฉันไม่อยู่แล้ว เลยออกไปให้ไกลจากพวกแกไงเล่า
พอกันทีครั้งหน้าจะไม่ให้แกหนีไปไหนแล้ว ลุยกันต่อไหมท่านคอมราแมน
ช้าก่อนนะไททันทีวีแมน ชื่อ ดูเหมือนว่าฉันจะได้ของเล่นใหม่ซะแล้วล่ะ เออ เอาละเท่แล้ว เพื่อพันเจอร์